ค่ะเพื่อนๆก็กลับมาพบกับสวนเกษตรจิปาถะอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ จะพาเพื่อนๆมาดูสวนบวบเหลี่ยมนะคะ กำลังสวยนะคะ ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวนี้เขาทำแบบ เหมือนไม่ยากนะคะเขาทำแบบว่า หยอดเป็น ช่วงๆนะ นี่นะคะ ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบเซนได้มั้งคะความระยะห่างของต้น พอมันขึ้นแล้วเราก็ใช้ ไม้ปักเป็นหลักเพื่อดึงตะข่ายนะคะ บวบก็รักษายากเหมือนกันนะคะเพื่อนๆมันมีโรคเชื้อราบ้าง หนอนกินใบบ้างนะคะ นี่นะคะ โรคของมันใบมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะ มันเหมือนว่ามีหนอนชอนใบอะ ดูนะคะการทำตะข่าย ก็ใช้ตะข่ายแบบนี้ ซื้อมาเส้นละร้อย ใช้ได้เยอะอยู่นะคะ บนเนื้อที่สามไร่นะคะสุดลูกหูลูกตาเลย กำลังสวยนะคะเพื่อนๆกำลังเป็นลูกแล้ว บวบนี่ประมาณ เดือนเกือบสองเดือนนั่นมั้งคะ เป็นลูก นี่นะ ลูกเล็กๆ นี่นะ ลูกของมัน นี่นะคะ มันจะทอดยอดแล้วก็ พันกับตาข่ายขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เอ่ย สวยงามมากนะคะ นี่พี่เจ้าของกำลังจะปลูกยาสูบนะ เป็นแปลงของพี่เหมียวกับพี่โอง พิกัดก็จะอยู่ที่ หมู่สี่นะ ตำบลฝายนาแซงอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานี่เองนะคะ เนื้อที่สามไร่ ปลูกบวบอย่างเดียวนะ อีกนาอีกแปลงหนึ่งปลูกถั่วนะคะถั่วแกบอกถั่วฝักยาว แกบอกมันไม่ค่อยดกเท่าไหร่ปีนี้อากาศมันเย็นแล้วถั่วมันจะหงิกหงิกงองอนะคะ บวบนี่ก็ ถ้าอากาศเย็นมันก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ มันไม่ค่อยยืด ผลมันก็จะแบบว่า ออกช้า ร้อนเกินไปก็ไม่ดี หนาวเกินไปก็ไม่ค่อยดีนะคะ ดูนะเพื่อนๆ แปลง สามไร่ ปลูกแบบนี้ก็เสี่ยงนะเพื่อนๆ ถ้าราคาดีก็ได้เยอะ แต่ถ้าราคาไม่ดีก็ อืม ขาดทุนนะคะ แต่เขาก็ปลูกหลายๆอย่าง อีกแปลงข้างหน้านู่น แปลงนี้นะคะ เขาก็จะปลูกที่ปูปูฟางไว้ ก็จะปลูกยาสูบนะคะ ยาสูบเป็นพืชที่ พืชหลักนะคะ พืชประจำที่นี่เลย เป็นพืชหลักเลยนะคะ ที่เขาปลูกยาสูบเป็นหลัก ผักเป็นรอง อีกไม่นานก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะคะ แต่มันก็ต้องใช้ยาเยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ การปลูกบวบเนี่ย มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ต้นสวยๆ โอ้ มีแมลงเต่าทอง มันกำลังเป็นลูกนะ ลูกมันกำลังออก ตามยอดนะ ลูกกำลังออกนะ นี่นะ โอ้ ดกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะ แต่ถ้าอากาศร้อนๆมันลูกมันก็จะร่วงนะ ถ้าน้ำไม่ถึงน้ำไม่พอ นี่นะคะ ลูกของมัน นี่นะคะ โอ้ อันนี้เป็นพันธุ์สอนแดงนะ พันธุ์ พันธุ์ฝักยาวๆ เกือบเมตรเลยนะคะ ถ้าดูแล ถ้าดูแลอย่างดีลูกมันสมบูรณ์ ฝักมันจะใหญ่จะยาวมากนะคะ สามลูกได้ได้กิโลเลยนะคะ ปีนี้มีแต่คนปลูก อ่า อะไรอะ บวบ ถั่ว แล้วก็พริกยำพริกใหญ่อะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ